ส่งตัวแทนสักหนึ่งคน โอเค เดี๋ยวเราขอมาแล้วมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้าอ่ะขอเสียงปรบมือ เอาล่ะตอนนี้ไมโครโฟนมาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดหนึ่งชื่ออะไรยังไงเอ่ย
ได้ยินไหมหัวใจฉัน ก็ชื่อคิมครับ ชื่อคิมครับ แอล เอส สิบหก นะครับ ครับผม หน้าตาดีมีวินัยนะครับ โทรศัพท์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ด้วยครับ
โอ้โห อันนี้ถามก่อนเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆตอนนี้ผ่านเข้ารอบมาไป สิบเก้า คน
ครับผม
นะคะสำหรับในทางด้านของเรียลิตี้
ครับผม
ยากง่ายขนาดไหนคะ
ยากง่ายขนาดไหนนะครับ ก็ตอนแรกก็คิดว่ายากนะครับ แต่ว่าพอมีทุกคนอยู่ตรงหน้าเนี่ยง่ายง่ายครับ
เข้าใจเลยนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ยตื่นเต้นไหมเอ่ยสำหรับในการประกวดตอนนี้เข้ามารอบที่สองแล้วต้องทำอะไรบ้าง
ก็ก็จะเป็นการเข้าแคมป์นะครับ แล้วก็เรียนเพื่อเป็นนักแสดงที่ดีในอนาคตด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมตัวที่จะแสดง Love Sick The Series ด้วยครับผม
อ๋อนะคะก็อยากอยากเข้าไปแสดงกับพวกพี่ๆในซีซั่นหนึ่งไหม
ครับ อยากสิครับ อยากจะไปเคียงบ่าเคียงไหล่พี่ๆเขาเหลือเกินครับ
เอาล่ะนะคะตอนนี้แล้วนอกจากนี้มีคู่จิ้นหรือเปล่าในในในสิบเก้าคนนี้
อันนี้เนี่ย
มีไหมมีไหม
มีไหมครับต้องถามคนครับ
มีไหม เดี๋ยวนะ โอ้โหอะไรนะคะ อันนี้นี่คู่จิ้นคุณเหรอ โอ้โหสบตากันปิ๊งปังนะคะอันนี้เป็นใครเอ่ยเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงดีกว่า
เอ่อ
ครับคู่จิ้นก็คู่จิ้นครับ
ชื่ออะไร คู่จิ้นกับคู่จิ้น
แนะนำชื่อ
อ๋อ ชื่อฟีฟ่าครับ แอล เอส สิบแปดครับอย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับ
ไหนไหนใครเป็นแฟนคลับของฟีฟ่าบ้าง โอ้โหนู่นเลยนู่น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 เลยนะคะ มาถามฟีฟ่าบ้างนิดนึงดีกว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับในช่วงของการเข้าแคมป์เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ครับตื่นเต้นครับ แล้วก็
มีกิจกรรมอะไรที่ท้าทายมากที่สุด
ท้าทายเหรอครับ ก็น่าจะเป็นเรื่อง acting ครับ เพราะว่า เพราะว่าไม่ค่อยเก่งครับ แล้วรุ่นพี่เขาก็เก่งๆทั้งนั้นเลยครับ
อืม
พัฒนาให้ พอจะสูสีกับพี่เขาบ้าง
โอ้โหเอามาถามสาวๆบ้างดีกว่าเพราะว่าเห็นบอกว่ามีสาวๆในแคมป์นี้ด้วยไหนสักหนึ่งคนได้ไหมคะใครดีเอ่ย นี่โอ้โห สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ยแนะนำนิดนึงค่ะ อ่าได้เลย
ค่ะชื่อสนุกค่ะ
ค่ะนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยอันนี้เป็นมีเพื่อนๆสาวๆเนี่ยที่อยู่ในแคมป์นี้กี่คนเอ่ย
อ่ะสาวๆนะคะมีทั้งหมด ห้า คนค่ะ
ใครบ้างคะตอนนี้
ก็มีเบนนะคะสองคนเรียกว่า บี หนึ่ง กับ บี สอง นะคะ แล้วก็มีเจนค่ะ
ค่ะ
อีกคนนึงนะคะเป็นน้องเบลล่าค่ะ
ค่ะโอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างเพื่อนๆใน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 แคมป์เนี่ยคู่จิ้นเยอะไหมนอกจากสองคนนี้แล้ว
เยอะมากค่ะต้องถามแฟนคลับเรียกว่าเต็มทวิตเตอร์เลย
ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวจะได้ติดตามกันด้วยในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ใช่ค่ะประมาณสามเดือนค่ะ
นะคะเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวอยากจะให้ฝาก สำหรับทางด้านของในแคมป์นี้สักนิดหนึ่งว่า
อยากซื้อให้กายอ่ะ
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วอย่าลืมติดตามกันได้
อยากซื้อให้นะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ
แต่กูเอามาไม่ได้
Love Sick The Reality นะคะ ก็จะ on air ที่ สอง มีนาคมนี้แล้วนะคะ เรียกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
แซมบอกว่าเขาลืมอยู่แล้วเขาไม่ถึงบอกเลย
จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
เอ้ขอบคุณค่ะ
แซมรู้ แซมไม่รู้ว่าวันนี้มีงาน
แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะคะนอกจากทางด้านของน้องสนุกแล้วอยากสัมภาษณ์อะสำหรับ
แซมรู้เพราะลุงตั้ม แล้วเขาก็ให้แซมรู้ พรุ่งนี้แซมมีเรียนต่อ
กลุ่มแก๊งอะ สาวสวยอะ
แซมแซม
สาวสวย
แซมแซม
คนไหนดีคนไหนดี เดี๋ยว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 
เรียกแซมด้วยเอาแซมด้วยดิ
คนไหนดีโอ้โห
เรียกแซมด้วยสามคนเอาไงกล้อง
คนนี้ดีกว่า
แซมด้วย
ชื่ออะไรเอ่ยคนนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าติดตามอยู่ด้วยชื่ออะไรยังไงแนะนำตัวนิดนึง
ไม่รู้ว่ากูยังสนใจอยู่นะ เออกายอยู่นี่ เออ พี่กีพี่กีกายกล้องนี้ เอาเหรอ เอาเหรอ อีกรอบอีกรอบขออีกรอบ ขออีกรอบนึงลูกชายอยู่ไหนลูกชายหันมามองฉันไหม อ๋อนั่นก็เมนเหมือนกัน
ขอเสียงแฟนคลับไม่ได้แล้ว เป็นฝาแฝดกับพี่โยชิค่ะ เราเป็นคนรีวิวครีมด้วยกัน
อยากซื้ออะไรให้กายอ่ะ
ก่อนใช้กับหลังใช้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าอันนี้บอกว่าเปรี้ยวมากคือกลิ่นเปรี้ยว มาว่าเขาอยากให้ฝากนิดนึงดีกว่าถ้าสำหรับทางด้านของวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมีการ on air ทางทีวีซึ่งเป็นเรียลิตี้ที่น่าติดตามมากๆเลยนะคะเป็นยังไงบ้าง
เหลือแปดห้าสิบเลยอ่ะพอแบงค์จะหมด
ถึงแม้แม้จะไม่ได้ออกเรียลิตี้โชว์ครั้งนี้ ก็ให้แฟนคลับทุกคนติดตามพวกผู้ชายหน่อยละกัน เพราะผู้ชายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ดังนั้น เราควรให้กำลังใจเขาค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์รุ่นพี่เดี๋ยวให้รุ่นน้องไปพักผ่อนด้านหลังก่อนนะคะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่บ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างเอามาทางด้านนี้ก่อนเลยดีกว่าชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวกันนิดนึงได้ไหมเอ่ย
กันครับผม
การเป็นไงบ้างเมื่อกี้ได้เจอเจอแบบรุ่นน้องหน้าใหม่ๆที่ในอนาคตเดี๋ยวจะจะเข้ามาอยู่ในวงการเดียวกันกับพี่ๆ
เขาไม่อ่าน
สวยมากครับผม
ใครสวยใครสวย
โยชิครับ
โยชิ เดี๋ยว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 แอบคิดอะไรกับโยชิหรือเปล่า
ไม่ได้แอบครับ
ไม่ได้แอบแต่สายตาลอกแลกมากเลยนะคะ เอามาทางด้านนี้เลยดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงดีกว่าเห็นเขาบอกว่ามีคำถามขึ้นมาว่าในซีซั่นหนึ่งเนี่ยนะคะก็ผ่านไปแล้วนะสำหรับในซีซั่นสองเนี่ยทางด้านของ Love Sick เนี่ยเขาบอกว่าจะมีฉาก Love Sick หรือเปล่า ถามใครดีถามใครดีเอามาทางด้านนี้ดีกว่าเด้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  มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
เออก็ ก็น่าจะมีอยู่หลายฉากนะครับ
มีอยู่หลายฉากเลย ในในในซีซั่นสองนี้อยากจะแบบแย้มๆนิดนึงได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้างน่าตื่นเต้นน่าแบบว่าเกาะขอบทีวีดูขนาดไหน
ก็น่าจะติดมากครับเพราะเพราะก็ไปห้องกันสามรอบแล้วครับผม
เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับเพราะพี่พี่ไว้ก็เป็นคนพาเข้าห้องน้ำนะครับ
อ๋อ จริงๆเนี่ย คือคือเหนื่อยในการเดินไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลยเออนะคะเอามาถามอีกนิดนึงดีกว่าเพราะว่าหลายๆคนบอกว่ามีคำถามจาก เอส เอ็ม เอส มาเมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าเวลา เข้าฉากแบบว่ากำลังจี้จ้าจี้จ้ากันแบบนี้เนี่ยต้องมีฉากปลาทองตลอดเวลาเลย คือหลายๆคนบอกว่าขอไม่เอาปลาทองได้ไหมอยากดูไหมปลาทอง อยากดูปะ อยากดูปะอยากดูปลาทองไหมคะ ไม่อยากแล้ว อยากดูอะไร อยากดูอยากดูนักแสดงมากกว่าดังนั้นเลยเขามีคำถามว่าในซีซั่นสองเนี่ยส่วนใหญ่ฉากปลาทองเนี่ยจะหายไปหรือเปล่า
อา
ฮะจระเข้จะโผล่มาน่ากลัวมาก
อาจจะมีปลาอย่างอื่นเข้ามาครับผม
ปลาอะไรคะปลากระโจนปลากัด
กัด
ยังไงนะ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาโต เดี๋ยวนะ อันนี้คือ ต้องไปจตุจักรไปหาปลามาก่อนใช่ไหม
ครับ
ถึงจะเข้าฉากนี้ได้
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่สรุปสรุปสรุปเลยสรุปจะมีหรือเปล่าในแบบพวกฉากปลาทองปลาทองที่จะหายไปไหม
ก็ ก็ต้องรอดูว่าพี่หยวนเขาจะทำยังไงนะครับผมถ้าเกิดมีอะไรไม่ดีก็สามารถติดต่อได้ที่พี่หยวน
คือติดต่อผู้กำกับได้เลย
ใช่ครับผม
ร้ายอ่ะ
นะคะ โอเคค่ะเอาล่ะตอนนี้
ลูกเราร้ายจังเลย
ก็เป็นยังไงบ้างเอ่ยอยากจะให้กำลังในฐานะรุ่นพี่นะคะอยากให้กำลังใจสำหรับน้องๆโอ้โหวันนี้น้องๆหน้าใหม่
ครับผม
สิบเก้า คนเข้ารอบมาแล้วจาก สองพัน คนนะคะอยากให้เป็นกำลังใจให้นิดนึงอยากจะเป็นกำลังใจให้กับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าก็บอกได้นะ
เยอะไปป่ะสองพันเยอะไปป่ะ เยอะไปป่ะ
ก็วันนี้ก็ได้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เจอพี่ๆน้องๆนะครับผมผมก็ส่วนมากก็เป็นพี่หรือว่าน้องก็ไม่ทราบนะครับ
ถ่อมตัวด้วย
แต่บอกบอกจริงว่าหน้าตาผมเด็กสุดครับผม
น้องๆถึงกับขยับเลยนะคะอยากจะให้กำลังใจใครเป็นพิเศษไหม
ก็ให้ทุกคนครับผมก็น้องทุกคนน้อง
เอามาทางด้านนี้บ้างดีกว่ามาทางด้านนี้นิดนึง
ครับ
พี่ไว้พี่ไว้ ให้กำลังใจน้องๆนิดนึง
อ๋อก็ทำให้เต็มที่นะครับ น้องๆทุกคน ที่ดูเราอยู่
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะนะคะ สำหรับในช่วงนี้นะคะก็แหมร่วมพูดคุยกันไปหอมปากหอมคอกันแล้วนะเดี๋ยวสำหรับในช่วงนี้เดี๋ยวเราให้ทั้งทางด้านของซีซั่นหนึ่งนะคะแล้วก็เรียลิตี้ของเราที่แน่นอนว่าจะเติบโตขึ้นมาเป็นซีซั่นสองเดียวกันเนี่ยนะคะได้ถ่ายรูปร่วมกันดีกว่าแล้วสำหรับในตอนนี้ยังไงขอเสียงปรบมือให้กับซีซั่นหนึ่งของเราแล้วก็เรียลิตี้ด้วยนะคะ
คุณแม่คะตรงกลางสุดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะแล้วอย่าลืมนะคะติดตามกันได้นะคะกับ Love Sick The Reality Fest ที่แคมป์ของเราในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะแล้วก็ Love Sick ซีซั่นสองนะคะวันที่
ไว้
ยี่สิบห้า เมษาย
อีกลับไม่มองด้วยเว้ย
นนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะติดตามได้นะคะที่ทางด้านของ
เมง
Modern Nine ที วี แล้วก็ เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ นะคะซึ่งแน่นอนว่ากำลังจะเริ่มแล้วแหละนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับแบบนี้เตรียมเกาะขอบทีวีเอาไว้ได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวยังไงถ่ายรูปร่วมกันดีกว่าเดี๋ยวเราขยับใกล้ๆกันนิดนึงได้ไหมคะโอเคเดี๋ยวให้น้องๆไปอยู่ด้านหน้าดีกว่าดีไหมอ่า
อะไร เอาเหรอ
หรือว่าอาจจะแบ่งปันท่ามานิดนึงมาถ่ายรูปด้านหน้านิดนึงแล้วกันเนาะน้องๆทางด้านนี้มาอยู่ข้างหน้าก็ได้ค่ะโอเคสำหรับด้านหลังของเราเดี๋ยวยืนหน้าสูงๆไว้ก่อนโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ถ่ายภาพนะคะสำหรับการเก็บบรรยากาศสำหรับใครที่บอกว่าเป็นแฟนคลับแบบนี้อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะคะกับ
โอ้ยนี่แฟนออกมาข้างหน้าเกมอยู่นู่นเนี่ย เกม
Love Sick Season สองของเราแน่นอนว่าเริ่มวันที่ สิบห้า เมษายนนี้อย่าลืมติดตามกันได้นะคะและอย่าลืมส่งกำลังใจ
เดี๋ยวนะลูกชายเขาพี่กี โอ้ ย
นะคะสำหรับน้องๆหน้าใหม่ด้วยนะคะกับทางด้านของ
ลุกเถอะลุกเถอะ
Love Sick The Reality Freshie Camp ด้วย
กาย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 
ที่กำลังจะ on air กันในวันที่ สิบสองมีนาคม
กาย กายไป
สำหรับการคัดเลือกนะคะจากน้องๆสองพัน
กาย กายกายกาย
คนนะคะซึ่งแน่นอนว่าในรายการนี้เนี่ยจะเป็นเรียลิตี้ที่เชื่อได้ว่าจะโด่งดังนะคะทั่วทั้งประเทศไทยไปพร้อมๆกันด้วยนั่นเอง
กล้องนี้ลูกกล้องนี้เออ นั่นแหละเออมองมามองกันเถอะมองมา ไอ้ก๊อฟ
วันนี้ก็มีน้องๆหลายๆคนเลยนะคะ
กล้องนี้กล้อง
ที่อยู่กับเราที่นี่น่ารักมากๆเลยแน่นอนว่าอย่าลืมติดตามกันได้นะคะทางด้านของ เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะสำหรับทางพี่เหมียวและก็พี่ๆสื่อมวลชน
ขอบคุณมากนะครับให้คนข้างหลังได้ถ่ายรูป
ทุกท่านนะคะที่ มาร่วมบรรยากาศครั้งนี้พบกันใหม่นะคะสำหรับในโอกาสหน้าและอย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่หน้าจอทีวีค่ะวันนี้ลากันไปก่อน
หน้ากันใหม่นะครับผม
สวัสดีค่ะ